สวัสดีครับ วันนี้ผม Mon168 นะครับ จะพาชม พระหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้เป็นพระเหนือพรหมนะครับ ของหลวงปู่ดู่ปี 2517 นะครับ สวยนะครับ งดงามมากรุ่นนี้นิยมแล้วก็หายากครับ ดูยังไงนะครับ ดูพยายามดูเนื้อครับ เนื้อจะออกสีเนื้อเนื้อหน่อยครับ ขาวๆเนื้อเนื้อ เนื้อพระจะไม่เรียบนะครับ จะมีฟองเหมือนฟองอากาศครับ เป็นรูๆๆๆๆหน่อยๆครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณ2ม้วนเนี่ยประมาณนี้ครับ นะครับ 1 2 ประมาณนี้ครับ เนื้อพระดูง่ายนะครับ ถ้าเราดูเนื้อพระเป็น นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนกระดาษแปะแล้วก็เป็นตาปั๊มครับ เนี่ยครับ เป็นรูปกงจักรแบบไม่ปั๊มก็มีนะครับ เนื้อผิวเนี่ยจะละเอียด นวลเลยครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นที่นิยมมากครับ ใช้ดีมากๆนะครับ พระเหนือพรหม ในเรื่อง เมตตา ค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ทุกอย่างครับ เป็นของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ปู่ดู่พรหมปัญโญ ดูง่ายนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ต้องศึกษามันต้องลงกล้อง แต่พอดีผมไม่มีกล้องครับ พอดีผมมาข้างนอก ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เห็นเนื้อไหมครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ รอบหน้าอยากให้ผมพาชมพาอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมทองนะครับองค์นี้ เดี๋ยวถ้าเลี่ยมทองมาเดี๋ยวจะมาให้ชมอีกกันอีกรอบนะครับ ครับ วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามกระดิ่งนะครับ คลิปจะได้ไม่พลาดคลิปหน้า คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมพาไปชมกันอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ